วันนี้ค่ะเดี๋ยวบีจะมารีวิวคุกกี้นะคะลูกค้าในเพจของแม่บีบรรจุภัณฑ์นะคะ ส่งมาให้บีรีวิวนั่นเองนะโอ้ กลิ่นหอมมาก สวัสดีค่ะบีเองนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวบีจะมารีวิวคุกกี้นะคะ นี่เลย พอดีว่าคุณพี่อริยาพรนะคะจาก ลูกค้าในเพจของแม่บีบรรจุภัณฑ์นะคะ ส่งมาให้บีรีวิวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ รสชาติเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่า คุณลูกค้านะคะ ส่งมาให้บีเนี่ยเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นชิ้นใส่ถุงแบบนี้ เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ แพ็กเกจแบบนี้ แต่ว่าบีก็คือเอามาใส่ไว้ในกระปุกนะคะ แบบนี้เพื่อให้เก็บได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ มีฝาเกลียวเปิดนะ นี่เลยค่ะ บีก็คือเอามาใส่แบบนี้นะคะ กระปุกที่บีใส่ให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือรหัส 065 นะคะ ความกว้าง 8 เซนนะคะ แล้วก็สูง 17 เซนนั่นเองค่ะเนาะ บีเอามาใส่ ในนี้นะคะ ก็เกือบพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าคุกกี้อันนี้นะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายเนาะ ง่ายต่อการ หยิบออกมานะคะ แล้วก็ฉีกซองกินทีละชิ้นได้เลยนะคะ ตัวอื่นก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าอากาศจะเข้าเลยนะคะ เพราะว่าเรามีถุงใส่แบบนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ นี่เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวบีขอดมกลิ่นก่อน โอ้ กลิ่นหอมมาก หอมเนยมากๆเลยค่ะ คือรู้เลยว่าใช้เนยดีแน่ๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบเปิดมาปุ๊บ หอมเตะจมูกเลยอะนะ เหมือนคุกกี้แบบพวกอารมณ์แบบ คุกกี้ราคาแพงๆที่แบบเปิดกล่องมาแล้วกลิ่นมันฟุ้งเลยค่ะ แบบนั้นเลยนะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เนื้อนะคะ คุกกี้นะคะ ด้านในก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น ถั่วแอลมอนด์หรืออะไรสักอย่างนึงนะ บีไม่แน่ใจนะ อันนี้ นะคะ อยู่ด้านในนะคะ คือแกะมาก็จะมีอยู่ด้านในแบบนี้เลยนะคะ หอม อร่อยมาก หอมกรอบนิดๆนะคะ หวานกำลังดี แต่มีความมัน มีความกรุบๆอร่อยมาก อันนี้นะคะ ถ้าได้ ชาร้อนๆนะคะ ทานตอนฝนตกหน่อยๆนะคะ โห ฟินแน่ๆ ฟินมากๆเลยนะคะ เนื้อเขาจะมีความแบบกรุบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ เนื้อเนี่ยไม่ได้แข็ง แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบนุ่ม เป็นคุกกี้ที่มี texture ที่แบบเป็นเนื้อกำลังดีนะคะ แล้วก็ใส่อัลมอนด์เยอะมาก เห็นไหม อร่อย กินกับชากาแฟ ดีมากๆเลยนะคะ คือบีชอบนะ บีชอบเพราะอะไรรู้ไหม คุกกี้ทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความหวานแบบหวานแบบหวานเลยค่ะ หวานนำ แต่บีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกินหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยขนมอย่างเงี้ยมันเป็นขนมที่กินได้เรื่อยๆเลยค่ะนะแล้วก็ไม่หวานมาก กินแล้วไม่รู้สึกว่า ระคายคอหรือว่าแสบคอเลย แล้วก็ไม่ได้มีความฝืดคอที่ต้องแบบกินน้ำตามทันทีนะคะ เป็นขนมคุกกี้ที่ทานได้เรื่อยๆ กินได้เพลินๆแน่นอน บีเชื่อว่านะ กระปุกนี้นะคะ ถ้าลูกๆบีมาเห็นนะคะ วันเดียวแป๊บเดียวหมดแน่นอนค่ะนะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะบีรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยจริงๆนะ นี่อร่อยมากๆจริงแล้วหอมอร่อยคือแบบเป็นคุณสมบัติของคุกกี้ที่แบบดีมากๆเลยนะคะ โอเค บีต้องขอขอบคุณพี่อาริยาพรมากๆนะคะ ที่ส่งคุกกี้ตัวนี้นะคะ มาให้บีได้รีวิวแล้วก็ได้ชิมนะคะ หวังว่าขอให้ออเดอร์นะคะ รัวๆปังๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ